ครับนี่เป็นการตัด ทรงเปิดข้างครับ รองทรงนะครับแล้วก็สไลด์ช่อดอกไม้ สไลด์ผมบางๆนั่นเองนะครับของนักศึกษารอบค่ำนะกำลังสอบปฏิบัติงานอยู่ จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครอาทรสังขวัฒนะใช้เวลาตัดผมกับหัวหุ่นจำลอง นะครับ ยี่สิบนาทีถ้าผ่านแล้วก็สามารถออกไปตัดผมตามชุมชนตามหมู่บ้านตามโรงเรียนได้ถ้ายังไม่ผ่านก็ยังฝึกซ้อมกันอีกโดยใช้หลักการแบบแบบการเรียนปฏิบัติ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทฤษฎีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ท่านที่ชม YouTube นี้ถ้าหากสนใจอยากจะเรียนโทรศัพท์ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ สอง หก สาม หก ห้า สาม หรือติดต่ออาจารย์ประเสริฐได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง เจ็ด สี่ แปด